ครับอยู่กับอัศวินแมคโครนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับแทรกเตอร์ D2PL นะครับ วันนี้ก็เป็นผมเปลี่ยนคนขับนะครับเป็นพ่อพี่บอลนะครับ วันนี้พี่บอลก็ไปขับแมคโครนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสรุป ให้ฟังนะครับ ปีกกุ้งกี่แมคโครนะครับว่า ใช้งบอะไรบ้างนะครับ ก็มีเหล็กปีก2แผ่นนะครับแล้วก็ มี เหล็กเส้นป้องอ้อยนะครับ16 มิล1เส้นนะครับแต่ว่าเหลือนะครับใช้ไม่หมดนะครับ แล้วก็มีฝาติด ฝาข้างนะครับที่ประกบกับกุ้งมุงกี่นะอีก2แผ่นนะครับ ถ้าทำเองก็อยู่ที่สูตรใครสูตรมันนะครับก็ถ้ามีรถ2คันก็ต้องเอาให้มันพอดีเท่ากันนะครับก็วัดจากลูกเก่าได้นะครับ ของผมก็วัดมาจากกุ้งกี่ โคมาสุนะครับจากกุ้งกี่เดิมนะครับที่ผมเคยติดปีกไว้ ก็เท่ากันนะครับเวลาตักจะได้เท่ากัน แต่ว่ากุ้งกี่60มันแค่65นะครับแต่กุ้งกี่103ของผมมันเป็น80นะครับ ก็พอติดปีกแล้วก็โอเคนะครับเท่ากันหมดนะครับ แต่ว่า ข้างล่างก็จะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ15 เซน ก็มาดูหน้างานแปลงนี้นะครับเป็นบ่อผักกระเฉดนะครับ บ่อปลูกผักกระเฉดนะครับอันนี้เอารถมาลอกหน้า เลนขึ้นนะครับ ก็เอาดินขึ้นมาทำคันฝั่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวบ่อนี้นะครับก็จะเอาขึ้นฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมครับ ที่มีต้นไม้นะครับ ก็ทำประมาณ3บ่อทำที่นี่3บ่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ไอ้เจ้าคิงนะครับเด็กรถนะครับก็อยู่กับพี่บอลนะครับช่วยโรยเส้นวัดร่องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อของพี่บอลแท้ๆเลยนะครับ วานให้เขามาขับรถให้นะครับเพราะว่าพี่บอลต้องไปดูงานอยู่ทางนู้นนะครับ ไปดูงานทางนู้นนะครับ นี่ก็เป็นเลนนะครับถ้าฝนไม่ตกนี่สวยเลยนะครับ ดูเลยนะครับ ก็ดูกันไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงสภาพมันเป็นยังไงเพราะเลนมันเป็นเลนเยอะเลยนะมันดันเดินดินขึ้นคันไม่ได้แน่ๆนะครับ จะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับ ก็มีงานพวกปรับที่นะครับ ดันดินนะครับ ก็ส่วน ตักซอยร่องนะครับทำโคกโมเดลของน้ำโมเดลนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เนี่ยครับ ก็อันนี้มาอัปเดตหน้างานให้ดูนะครับ วันนี้มาลงงานวันแรกนะครับ มาลงตั้งแต่9โมงครับ9โมงไม่ถึงดีนะครับ9โมง8โมง10กว่า อันนี้ก็9โมง45นะครับ ก็ดูนะครับ9โมง45ก็ได้ ก็เปิดงานหน้างานได้ออกอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะลากชั่วโมงนะครับ รถผมไม่มีลากชั่วโมงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอัศวินนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะให้เด็กรถถ่ายนะครับ ไอคิงนะครับ คำพูดมันเยอะนะครับคำพูดมันเยอะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาอัปเดตหน้างานให้ดูครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ